สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ครีมทาหน้าคืออะไร นี่มันเรื่องอะไรกัน ตั้งแต่ที่ลูกอายุได้ถึงแปดขวบ ท่านแม่ก็ให้ครีมทาหน้าอย่างเนยให้กับลูก และกำชับให้ลูกทาทุกวัน ไม่เช่นนั้นใบหน้าของลูกจะเน่าเปื่อย นายท่าน ป้าเสียเป็นโรคที่ใบหน้าเอ่อตั้งแต่เด็กๆนั่น ดังนั้นข้าจึงให้หมอในจวนกลั่นยาตาหน้ามาให้นะ แค่ใช้ตาไปก็ไม่เป็นไรแล้ว มาเร็วให้แม่ดูหน่อย อ้ายในที่สุดก็ไม่คันแล้ว แย่แล้ว ลูกทำไมเจ้าถึงเปลี่ยนใบหน้าไป โอ้ยายบ้านนอกทำไมถึงกลายเป็นนางฟ้าไปได้ล่ะ ดูท่านี่คงจะเป็นตัวตนที่แท้จริงของนางสินะ ว้าว ในในนี่คือรายการพิเศษที่น้องเตรียมไว้เลย ก่อนหน้านี้ได้ยินท่านแม่บอกว่าป้าเซี่ยงดงามมาก แต่วันนี้ได้เห็นก็ยังตกใจอยู่ดี ผู้หญิงคนนี้กำลังวางแผนอะไรกันแน่เนอะเอ่อท่านอ๋อง ท่านอ๋องมองจนตะลึง ไม่นะ ไม่นะ ดูสิเจ้าเจ้า ท่านพ่อ ท่านเป็นอะไรไปคะ หน้าหนูไม่คันแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น หน้าตาเจ้าคล้ายกับแม่ของเจ้ามาก และงดงามมากกว่า เหี่ยวซานี่ก็ลูกสาวของพวกเราจริงๆ จินซื่อผู้นี้กล้าวางแผนทำร้ายป้านเซี่ยตั้งแต่เด็ก ช่างน่ารังเกียจจริงๆ โอ้ยิน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ท่านแม่ เอ่อ ท่านบอกว่าลูกเป็นโรคที่หน้าต้องใช้ยานี้ทุกวัน แต่ตอนนี้ลูกไม่ได้ทาอะไรเลย แล้วทำไมหน้าถึงไม่คันแล้วล่ะเจ้าคะ เอ่อ นี่ นี่ ลูกเขย เจ้าก็เห็นแล้วนี่ว่าปั้นเซียมีรูปลักษณ์เช่นไร หากไม่ปลอมตัวปกป้องนางดีแล้วก็ ถ้าถูกพวกอันธพาลหลงไหลเขาล่ะ ที่เด็กเสี้ยนั่นจะต้องตกอยู่ในอันตรายขนาดไหนกันนะ เจ้านี่นะ ไม่เข้าใจเลยหรือไง ว่าลูกสาวข้าพยายามทุกอย่าง พยายามทุกอย่าง พยายามถึงที่สุดเพื่อช่วยหนูเสีย ใช่ ท่านแม่พูดถูก ข้าทำเช่นนี้ก็เพื่อปกป้องลูกสาว ตอนนั้นแม่ของป้าเซี่ยถูกคนชื่นชมในความงามก็เลย แต่แกนี่เก่งจริงๆด้วย ใช้วิธีการดีๆพลิกสถานการณ์ให้เป็นจริง แต่ว่าข้าจะไม่ยอมให้เจ้าได้หลุดไปง่ายๆเช่นนี้ ท่านพ่อ ท่านยายพูดถูกไหมคะ แขกยังอยู่ เรื่องครอบครัวไว้ค่อยว่ากันวันหลัง อีกอย่างตอนนี้ลูกก็โตเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต่อไปจะไม่เกิดภัยพิบัติอีกแล้ว ภัยพิบัติปีละปีหมายความว่าอย่างไร ท่านแม่รู้เรื่องนี้ด้วยไง ท่านแม่ไม่ได้บอกท่านพ่อเหรอ ลูกสาวของข้านั้นผ่านความยากลำบากมามากมาย ข้าเขารู้สึกปวดใจแทนนาง เด็กคนนี้ต้องจงใจแน่ๆ ดังนั้นเลยไปที่วัดเพื่อสวดอ้อนวอนให้ลูก ท่านพ่อ ลูกไม่ดีเอง ทุกครั้งที่ท่านแม่ไปเยี่ยมที่ชนบท ลูกก็จะเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ท่านแม่ต้องเป็นห่วง ปีก่อนปีที่แล้วถูกพิษกัดจนเกือบกัดลิ้นขาด ปีที่แล้วเป็นโรคหัดนอนบนเตียงครึ่งปี ปีนี้เป็นเพราะตกน้ำเลยเป็นโรคหวัดไข้สูงมาตลอด ฟังดูไม่น่าเชื่อเลย หรือก็คือเพียงแค่จินซื่อไปเยี่ยมหนึ่งครั้ง คุณหนูห้าก็เกิดอุบัติเหตุครั้งหนึ่ง พูดไปว่าไม่เกี่ยวกับจินซื่อ ผีก็ไม่เชื่อ พันเซียปูน่าสงสาร พอละ แขกเยอะขนาดนี้ จะพูดมา จะพูดเรื่องสาระอะไรกัน ติดกับแล้ว ตัวอย่างตอนต่อไป